เพราะว่าด้านหลัง
แค่คำว่ารักคำเดียวเปลี่ยนชีวิตคนทั้งคนเหตุผล ไม่ตรงกับใจ อยากบอกว่ารัก รักเพียงแต่เธอ แต่เธอเสมอไป แต่หากเธอรู้ฉันอาจจะต้องเสียเธอไป ฉันคงขาดใจ ถ้าหากต้องมี แค่ไม่เห็นสักวันก็หวั่นไหว ขาดเธอไป มันมากเกิน จะเจ็บจะช้ำเพียงใด ใจดวงนี้พร้อมเผชิญก็รักมากเกินตัดใจ อยากบอกว่ารักว่ารักว่ารักเธอ รักเพียงแต่เธอ แต่เธอเสมอไป แต่หากเธอรู้ฉันอาจจะต้องเสียเธอไป ฉันคงขาดใจ ชีวิตและจิตใจ จะฝืนทนอย่างไร เมื่อไม่มีเธอวันนั้น ชีวิตเราจะอยู่ได้อย่างไรถ้าเราไม่มีชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องรักษาสามสิ่งนี้ไว้ให้คงอยู่ตลอดชั่วกาลเลยนะคะ ใครก็จะมาทำร้ายชาติของเราไม่ได้นะคะ และนี่ก็คือวันนั้นนะคะเป็นเพลงแรงเงาในเวอร์ชันตั้งแต่ 11 ปีที่แล้ว มาถึงเพลงแรงเงาในเวอร์ชันเมื่อ 2 ปีหรือปีที่แล้วปีกว่านี้เองนะคะหนุ่ยก็ได้เป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมาอีก ก็เป็นเวอร์ชั่น ใหม่นะคะ แล้วก็เพลงนี้ชื่อว่า เงารักนั่นเองนะคะ เราก็อย่างที่บอกอะค่ะ รักใครก็อยากจะให้เขามองเราเป็นตัวจริงนะคะไม่อยากเป็นแค่เงาของใคร รวมถึงรัฐบาลเราก็อยากจะได้รัฐบาลตัวจริงไม่เอาเงาของใครเหมือนกันนะคะ อ้อ ที่ผ่านมา ฉันไม่แน่ใจ ว่าจะคิดอย่างไร กับฉันที่เป็นในแบบนั้น เธออาจสนใจ แต่ภาพแค่ข้างนอกกายฉันอาจดูคล้ายกับใครที่เธอมีใจเป็นคนที่เธอฝัน แต่ในความเป็นจริง มันต่างกับความฝัน ฉันไม่ใช่คนนั้น ที่จะทำให้เธอได้สุขใจ อย่าบอกว่ารัก คำว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ก่อนจะพูดมันออกไปขอให้เธอแน่ใจว่านี่คือคนที่เธอรักโอ้ ไม่อยากเป็นแค่เงาของใคร ฉันนั้นก็มีตัวตน ไม่ใช่คนที่ไร้หัวใจ ฉันช้ำฉันเจ็บแค่ไหน ก็ต้องเก็บไว้แค่ภายในใจ อย่าทำร้ายกันต่อไปแค่เพียงเพราะรักมากมายแค่เพียงเพราะฉันเหมือนใคร บางคน เยี่ยมมากค่ะ เมื่อไรเธอ ถึงจะยอมรับ ที่เป็นตัวฉัน ไม่ใช่เห็นฉันเป็นเงาของใครใคร อย่าบอกว่ารัก คำว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ก่อนจะพูดมันออกไปขอให้เธอแน่ใจว่านี่คือคนที่เธอรักโอ้ ไม่อยากเป็นแค่เงาของใคร ฉันนั้นก็มีตัวตน ไม่ใช่คนที่ไร้หัวใจ ฉันช้ำฉันเจ็บแค่ไหน ก็ต้องเก็บไว้แค่ภายในใจ อย่าทำร้ายกันต่อไปด้วยคำว่ารักมากมายแค่เพียงเพราะฉันเหมือนใคร บางคน นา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  นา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  วันนี้เป็นวันปิกนิกแห่งชาติของชาวไทยนะคะ ขอให้เราชิลกันให้เต็มที่ขอเสียงนกหวีดดังๆหน่อยเลย ไม่อยากเป็นแค่เงาของใคร ฉันนั้นก็มีตัวตน ไม่ใช่คนที่ไร้หัวใจ ฉันช้ำฉันเจ็บแค่ไหน ก็ต้องเก็บไว้แค่ภายในใจ No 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 ไม่อยากเป็นแค่เงาของใคร ฉันนั้นก็มีตัวตน ไม่ใช่คนที่ไร้หัวใจ ฉันช้ำฉันเจ็บแค่ไหน ก็ต้องเก็บไว้แค่ภายในใจ อย่าทำร้ายกันต่อไปด้วยคำว่ารักมากมายแค่เพียงเพราะฉันเหมือนใครบางคน ที่เธอไม่เคย ลืม นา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  นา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  จะบอกว่า ทุกคนที่นี่มีความพิเศษมากนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันปิกนิกของเรานะคะมวลมหาประชาชนเราสบายใจเราก็มานั่งปิกนิกมีคนร้องเพลงให้ฟังแถมเวอร์ชั่นที่ได้ฟังก็ไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นปกติเป็นเวอร์ชั่น chill out นะคะ ก็เลยได้ยกโยกได้เหมือนว่าเรานั่งอยู่เขาใหญ่อากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีใครจะทำได้นอกจากมวลชนนะคะต้องขอบอกว่าเยี่ยมมากๆเลยทีเดียว กับเวลาหลายวันหลายเดือนที่ผ่านมาทุกคนมีความอดทนที่จะต่อสู้ที่จะอยู่เพื่อความถูกต้อง หนุ่ยไม่มีวันที่จะทนได้ที่จะนั่งอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่หนุ่ยมีโอกาสหนุ่ยก็จะขอมาร่วมด้วยแบบนี้แหละค่ะเป็นกำลังใจไปด้วยกันนะคะ คิดว่า มวลมหาประชาชน เวทีนี้นะคะก็ อาจจะแบบ ไม่ชอบเพลงอะไรอะสไตล์สตริงแบบหนุ่ยก็ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนุ่ยเตรียมมาเอาใจหลายๆคนเลยก็แล้วกันหลายคอเอาเป็นว่าเดี๋ยวใครชอบลูกทุ่งเอาสักลูกทุ่งสักเพลงไหมล่ะคะ แล้วจะมีใครมาเต้นเป็นเพื่อนหนุ่ยไหมล่ะคะแถวๆหน้าเนี่ย เพราะว่าดูจากเรตติ้ง วงพี่มาริฮวนน่าแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเราต้องเอาลูกทุ่งมาช่วยสักนิดหนึ่งนะคะ ยุคนี้ใครไม่ขอแลกเบอร์โทรนี่มันก็เชยนะ เบอร์หนุ่ยก็ 0899499224 นะคะก็แลกกันเลยแล้วกัน ไปไปไป แวบเดียวที่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ นิดนิดไม่ร้าย คิดมากไปก็กลัวไม่ดีไม่งามอ้าว ก็เลยแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยพอเธอมาร้องพอเธอเข้าทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหาช่วยหน่อยสิ เบอร์คนอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้วคราวนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ เฮ้ ใจคงขาดหิวหากมีมือเดียวมาซิวดึงเธอจากไป รักแรกของฉันจะรู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนละดี มา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป มานี่เลย ยอมจำนนเธอแล้วคราวนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ อาหารเครื่องพร้อมแล้ว เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป รักษา ยอมจำนนเธอแล้วคราวนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบ แต่โทรนี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้วคราวนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้
โอ้ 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 นี่มันฉลองวันไม่เลือกตั้งหรือเปล่าล่ะพี่น้อง สุดยอดจริงๆเลยเอ้าอีกหนึ่งเพลง
โอ้โห เหนื่อยมากเลยนะคะเนี่ยอยากจะบอกว่าสงสารหญิงลีมากเลย แต่ที่น่าสงสารกว่าหญิงลี ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งในประเทศไทยเราเนี่ยนะ ก่อนที่หนุ่ยจะร้องเพลงต่อไปนี้ให้ฟังนะคะ ก็จะบอกว่าเป็นเพลงที่หนุ่ยเขียนไว้เพลงนี้จริงๆตอนแรกชื่อว่าเพลง แสนเสียดายทำไมไม่ทำอะไรสักอย่างให้อยู่ในละครเรื่องมาดามดันนะคะแต่วันนี้เราจะมาแปลงกันนะคะ เป็นแสนเสียดาย ถ้าไม่ได้ไล่มันไปสักทีเนี่ย ก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่าแรงบันดาลใจของหนุ่ยในการเขียนเพลงนี้เนี่ย ตอนแรกเราแต่งเพลงนี้เพราะว่า เราแอบรักใครบางคนและเราเสียดายโอกาสที่ถ้าเราไม่ได้บอกเขามันก็จะหลุดลอยไปเราก็บอกโอ้เสียดายทำไมไม่ทำอะไรสักอย่าง แต่นะวันนี้ความรู้สึกมันตรงข้ามกันมากเลยค่ะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแรงบันดาลใจให้หนุ่ยได้เขียนเพราะว่าเกลียดมันมาก ก็เลยมีข้อความสุดท้ายในเพลงว่า อยากแฉคดีความ ให้คนไทยนั้นได้เข้าใจอีกครั้ง พวกเธอทำทุกทาง เพื่อโกงเพื่อกินชาติ หลงอำนาจหน้าด้านเหลือเกิน ไม่ยอมให้เธอโกงกินต่อหรอกนะ ไปตายสักทีอีตัวหน้าด้าน รับฟังค่ะ ก็มันแสนเสียดาย ทำไมได้ทำอะไรสักอย่าง ให้เธอได้รับได้รู้บ้าง ว่าเราคนไทย ไม่ยอมให้เธอโกงกินหรอกนะ ตั้งแต่ที่เธอ เข้ามา จะพูดจะจาไม่เคยจะรู้เรื่องเลย เมื่อตอบคำถามต้องดูแต่โพยโพยโพย ไม่เคยจะสร้างความดี ได้แต่นั่งยิ้มไม่มีสมองทุกวัน ไม่เคยจะทำให้ประเทศเราก้าวไกล สร้างแต่ปัญหาและความเดือดร้อนทั่วไทย ให้ไวให้ไวช่วยกันไล่เธอ ก็มันแสนเสียดาย ทำไมได้ทำอะไรสักอย่าง ให้นางได้รับได้รู้บ้าง ว่าเราคนไทยไม่ยอมให้นางโกงกินหรอกนา อยากย้อนคดีความ คนไทยนั้น ได้เข้าใจอีกครั้ง พวกมันทำทุกทางเพื่อโกงเพื่อกินชาติลงอำนาจหน้าด้านเหลือเกิน กระจกพิเศษจงบอกข้าเถิดใครเลวเลิศในปัตตภี อ๋อ ถามมวลชนเขาสิ ก็มันแสนเสียดาย ทำไมได้ทำอะไรสักอย่าง ให้นางได้รับได้รู้บ้าง ว่าเราคนไทย ไม่ยอมให้เธอโกงกินหรอกนะ ก็มันแสนเสียดาย ทำไมได้ทำอะไรสักอย่างสักสองอย่าง ให้เธอได้รับได้รู้บ้าง ว่าเราคนไทย ไม่ยอมให้เธอโกงกินหรอกนะ ไปตายสักทีตัวขายชาติ ก็มันแสนเสียดาย